พ่อค้าแม่ค้าและประชาชนจากหลากหลายสาขาอาชีพในจังหวัดบุรีรัมย์ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการสินเชื่อฉุกเฉินวงเงิน 10,000 และ 50,000 บาทตามมาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ของรัฐบาลที่ได้รับข้อความตอบกลับแจ้งให้ไปทำสัญญาเงินกู้ทยอยไปเข้าคิวรอทำสัญญาที่ธนาคารออมสินสาขาบุรีรัมย์ค่ะซึ่งเปิดให้บริการในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ผู้ที่เข้าไปทำสัญญากู้เงินบอกว่าหากได้รับอนุมัติก็จะนำเงินกู้ที่ได้นั้นไปลงทุนประกอบอาชีพและใช้จ่ายกันในครอบครัว ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.สาขานครราชสีมาเตรียมพร้อมสำรองเงินในการจ่ายเงินเยียวยาผลกระทบโควิด -19 ให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะคะขณะนี้อยู่ระหว่างที่กรมส่งเสริมการเกษตรกำลังตรวจสอบรายชื่อการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพื่อส่งข้อมูลผู้ที่ได้รับสิทธิ์ให้กับกระทรวงการคลังในการอนุมัติเงินเยียวยาค่ะก่อนจะส่งต่อข้อมูลมาให้ธกส.เพื่อสำรองเงินเอาไว้จ่ายให้กับเกษตรกรนะคะซึ่งก็จะทราบรายชื่อและจำนวนเกษตรกรที่มีสิทธิ์ในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ